ครับวันนี้มา พ่วงแบต สี่สิบแปด กันนะครับ รถไฟฟ้านะครับ ขนาด สามร้อยห้าสิบ วัตต์ สี่สิบแปด โวลต์ สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ใครที่พ่วงไม่ถูกนะครับ หรือว่าใครที่พ่วงเป็นอยู่แล้วก็ มารับชมได้นะครับ ตัวนี้ก็คือ รถ เขา เอาไปขาย ของเก่าแล้วนะครับ พอทิ้งนะ ตัวนี้ลูกค้าเก็บมานะครับ ส่วนแบตเตอรี่นี่ก็เก็บมาเหมือนกันนะครับ รู้สึกว่าจะ ไม่ครบนะครับ ก็ไปเอา ของ คันอื่นๆมารวบรวมกันนะครับ ให้ได้สี่ลูกนะ ขั้นตอนก็จะ ใช้การบัดกรีนะครับ ของเดิมเป็นมัดๆผูกๆมานะครับ มันจะ มันจะมีปัญหาเวลาใช้ใช้ไปมันก็จะสะดุดสะดุดนะครับ หลวมๆนะ ตัวนี้ก็ใช้การบัดกรีแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นสองแถวนะครับ ต่อบวกลบแล้วก็ บวกลบอีกตัวหนึ่งก็จะดึงยาวแบบนี้นะครับ คือไม่ได้หันหน้าชนกันนะ อืม ระวังนะครับ ตัวนี้เขามี ไฟอยู่ก็ ตัวนี้ก็บัดกรี พ่วง บวกลบนะครับ ก็จะมีบวกลบทั้งหมดสามจุดนะครับ พ่วงบวกกับลบบวกกับลบไปอย่างนี้นะครับ ทั้งหมดสามจุดนะ แล้วก็จะเหลือ ออกบวก แล้วก็ออกลบนะครับ การบัดกรีก็ไม่ต้องให้สายตึงมากนะครับ เพราะว่าถ้าเผื่อมีการ ตัดหรืออะไร สายจะไม่พอนะครับ จะทำให้ เสียเสียโอกาสแล้วก็ต้องทำเส้นใหม่อีกนะครับ ตัวนี้ของเดิมก็จะพ่วงสั้นๆนะครับ ก็ตัวนี้ยังใส่ขั้วอยู่นะครับ เขาก็เลยแป๊บๆนะ ถ้าเป็นไปได้ก็ ถอดขั้วนะครับ ถอดขั้วแบตออก นี่นะครับ ก็บัดกรีไว้นะครับ ถ้าเป็นของใหม่ก็ใช้กัน เป็นหัวเสียบก็ได้แล้วแต่ นะครับ บางคนอาจจะใช้เป็นหัวเสียบทั้งหมดนะครับ แต่ตัวนี้มันเก่าแล้วนะครับ มันเก่าแล้วก็เลยทำตามสภาพไปเลย เพราะหัวหัวเสียบบางตัวมันไม่มีแล้วนะครับ มันเป็นร่องรอยการบัดกรีมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ ขั้วลบนะครับ ใส่มันจะแตกแปะอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ เป็นประกายอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ไฟมันจะเข้าไปคอนเดนเซอร์นะครับ หรือการเก็บประจุไฟของ คาปาซิเตอร์ด้านในนั่นเองนะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วนะครับ